เป็นการ ทดสอบหาค่าความหนาแน่นของ แกลบไม้สับ แล้วก็ชานอ้อย แต่เนื่องจากวัสดุเหล่านี้ ไม่สามารถที่จะมีรูปร่างแน่นอน การจะหาความหนาแน่นที่แท้จริงได้ จึงต้องอาศัยการ ทดสอบหรือสอบเทียบจากปริมาตร ที่ต่างกัน ตอนนี้ใช้ ปี๊บที่มีขนาดต่างๆกันทั้ง 3 ขนาด โดยขนาดเล็ก มีปริมาตร 6,185 ลูกบาศก์เซนติเมตร ขนาดกลาง มีปริมาตร 16,135 ลูกบาศก์เซนติเมตร และขนาดใหญ่ มีปริมาตร 19,525 ลูกบาศก์เซนติเมตร การหาปริมาตรเหล่านี้ ทำได้โดย ใช้วิธี ชั่งตวงจากน้ำหนักของน้ำ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับ 1 กรัม หลังจากนั้นเราก็จะนำ ปริมาตรที่ได้ไปชั่งน้ำหนักของ ปี๊บหรือตัวอย่างก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะจดบันทึกค่าไว้ในแต่ละตัวแต่ละตัวครับ เสร็จแล้ว นะครับ เมื่อได้น้ำหนักก็จดบันทึกไว้แล้วก็นำไป ใส่วัสดุตัวอย่างนะครับใส่วัสดุตัวอย่าง